สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับครับวันนี้ผมมาตามต่อโค้งสุดท้ายงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก ครับของพ่อวุฒิครับอ่าเดี๋ยวมาฟังด้วยกันครับท่านผู้ชมครับว่าในโค้งสุดท้ายนี้พ่อวุฒิมีแนวทางตัวเลขอ่าได้ตัวไหนมาบ้างครับเดี๋ยวให้พ่อเล่าความฝันให้ฟังครับอ่าพ่อความฝันของพ่อนี่พ่อฝันได้จักมือแล้วครับในโค้งสุดท้ายนี่ครับผม
ฝันเลยสองคืนนี่แหละ
ได้สองคืนแล้วเนาะ
แม่น
ครับเห็นพ่อบอกว่าฝันเคยฝันอ่าในลักษณะแบบนี้เลขเคยออกสามตัวเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ครับครับเดี๋ยวมาฟังเบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชมครับพ่อฝันว่าจังไดครับผม
พอฝันว่าพออยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ
พออยู่บ้านนี่ล่ะมีเด็กน้อยมาแล่นเล่นมาแล่นเล่นอยู่สองสามคนนี่ล่ะแล่นไปแล่นมาบัดนี้มันมีคนคนเฒ่า
ครับ
คนคนเฒ่าผู้หญิงล่ะเพิ่นว่ามันมันมันมาเล่นมันไปลักแกะไฟเลี้ยวรถออกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาบอกพ่อเด้มาบอกพ่อพ่อก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งพ่อก็เห็นแต่มันแกะออกอีหลีเด็กน้อยเด็กน้อยสองคนนั่นล่ะเด็กน้อยผู้ชายทั้งสองมันก็แกะออกเอาออกเลยเหลือแต่สายไฟไฟเลี้ยวทั้งหน้ารถล่ะหน้ารถรถรถหกล้อพอล่ะ
ครับ ครับ
มันแกะออกพ่อก็เลยว่าเฮ้ยมันคือแกะออกเพิ่นว่ามันแกะออกไปเล่นพูนมันเอาไปลอยน้ำเล่นเพิ่นว่าอันคนเพิ่นมาบอกพ่อนั่นน่ะ
ครับ
พ่อก็ไปเบิ่งมันแกะออกอีหลีพ่อก็ฝันฝันซ้ำนี่ล่ะพอทีนี้พ่อก็เลยไปเบิ่งรถไปเบิ่งรถก็เห็นแต่ห้อยมันดึงสายไฟดึงหยังขาดออกมุ่นหมดขาดออกเลยนะมันเอาไปเล่นมันเอาไปเล่นพ่อก็เลยนำหาเด็กน้อยบ่เห็นได้ยินแต่เสียงมันถือไปเล่นมันเอาไปลอยน้ำเล่นเพิ่นว่า
ครับ ครับ
พ่อก็เลยไปเบิ่งมันก็เอาออกไปอีหลีพ่อก็เลยว่าหึสร้างมันเด็กน้อยพ่อว่าจั่งซี้มีคนเฒ่าเพิ่นมาบอกพ่อว่ามันแกะออกเพิ่นว่า
ครับ
คนเฒ่าผู้หญิง
อืมในรอบนี้พ่อฝันแค่สั้นๆครับในโค้งสุดท้ายนี่เนาะจากมือที่ผมมาเฮ็ดคลิปต่องวดเนาะพ่อก็ฝันเดียวนี่บ่ครับ
แม่น แม่น
อ๋อครับแต่บางงวดพ่อก็ฝันหลายฝันคือกันเด้เนาะครับ
ฝันหลายฝันอยู่
ครับแต่งวดนี้ฝันแค่นี้เนาะ
แม่น
ครับคือคุณพ่อนะครับท่านผู้ชมฝันว่าโตของพ่อวุฒิเนี่ยครับฝันเห็นเด็กน้อยครับเด็กน้อยจากคนนะครับ
สอง
สองคนครับอ่ามาเล่นอยู่แถวบ้านของคุณพ่อวุฒิครับแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้หญิงคนหนึ่งครับ ในระหว่างที่คุณพ่ออยู่ในบ้านเนาะพ่อ
อยู่ในบ้าน
ก็มีผู้เฒ่ามาบอกว่าเด็กน้อยมาถอดไฟไฟหน้ารถ
ไฟเออไฟหน้าไฟเลี้ยว
ไปเล่น ไฟเลี้ยวปอถอดไปทั้งสองข้างเนาะพ่อ
ออก สอดข้างหนึ่ง
อ๋อข้างเดียว
อืมสอดข้างเดียวข้างคนขับเนี่ย
ครับครับเด็กน้อยเอาไปเล่นครับท่านผู้ชม ครับ คุณพ่อวุฒิได้ก็ฝันคุณพ่อวุฒิก็เลยมาเบิงมาเบิงตรงหน้ารถเด็กน้อยมันก็ได้ถอดไปอีหลีครับ
แม่น ถอดไปอีหลี
ครับ คุณพ่อก็เลยว่าสิตีสิแก้ความฝันเกี่ยวกับรถเนาะพ่อ
ครับ
ครับ แล้วคุณพ่อบอกผมว่างวดก่อนเนาะพ่อ คุณพ่อเคยฝันเห็นรถคันนี้คือกันรถของตะของนะครับ
แม่น
เป็นรถหกล้อครับท่านผู้ชม คุณพ่อฝันและกะเลขมันเคยออกอยู่เลขอยู่ตรงหน้ารถเนาะพ่อ
แม่น
คือหนึ่ง
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าเนาะงวดนั้นเลขออกเก้าห้าหนึ่ง
แม่น แม่น
ครับ แต่ในงวดนั้นพ่อบ่ได้เว้าคลิปเนาะครับพอมาฝันทีหลัง
บ่ ฝันทีหลัง
อ๋อครับครับแล้วพ่อสิตีตัวเลขนี่พ่อสิตีเกี่ยวกับรถแม่นบ่ครับ ที่พ่อว่า
แม่น
ครับ ไอถ้าเกี่ยวกับรถกับทะเบียนรถอีหยังครับพ่อ
ทะเบียนรถทะเบียนรถเลขท้ายทั้งหลังมันหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่คือพ่อสิตัดเอาคือเลขท้าย
แม่น แม่นเอาเลขท้ายสามตัวล่ะ
หกหนึ่งสี่ ครับหกหนึ่งสี่ก็ให้ระวังเก้าหนึ่งสี่ไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับครับ แล้วก็เลขตัวใดอีกครับพ่อ
เลขตัวมันเคยออกพอพออันนั้นฝันเที่ยวก่อนด้นละล่ะ
ครับหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้านั่นบ่
แม่น
อ๋อพ่อก็คือพ่อสิเอาตามที่ว่ามันติดอยู่รถเลยหนึ่งเก้าห้า
เออมันติดอยู่หม่องเลาะๆไฟเลี้ยวเพิ่นแกะออกนี่ล่ะ
ครับครับแล้วก็เลขตัวใดอีกครับพ่อ
แล้วก็มองมองไฟเลี้ยวนั่นโตเพิ่นแกะออกพอไปเบิ่งน่ะมันมีเลขอยู่แปดเก้าตัวเดียว
แปดเก้า
แม่น
อ๋อคือเขาถอดไปแล้วแม่นบ่พ่อ
แม่น
แล้วพ่อไปเบิ่งนี่มันมีในความฝันนี่พ่อเห็นเลข
บ่ในความฝันนั่นพอบ่เห็นดอ่กแต่ว่าพอมาเบิ่งยามเช้าเบิ่งในรถนั่นฝันว่าถอดออก
บ่เห็นได้บ ได้เห็น ครับ ครับ
แต่ว่าที่จริงมันก็บ่ได้ถอดหรอกเป็นความฝันซื่อๆพอไปเบิ่งเห็นอยู่ในไฟเลี้ยวมันมีอยู่แปดเก้า
เลขแปดเก้า
แม่น
ก็แปลว่าความฝันนี่มันเกี่ยวกับรถ
แม่นเพราะว่ามันสิเกี่ยวอยู่
แม่นบ่พ่อ ครับบ่เกี่ยวกับเด็กน้อยบ่เกี่ยวกับผู้เฒ่าผู้หญิงคนแก่เนาะ
บ่ เออแม่นเพราะว่ามันถอดออกหรือมันสิออกตัวนี้บ่พอ
ครับ ครับครับเดี๋ยวให้พ่อเขียนตัวเลขให้เนาะครับ
ครับ
คือตัวเลขทางเบิร์ดที่คุณพ่อวุฒิฝันครับ
ทะเบียนรถก็หก
หก
หนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งสี่ก็คือให้ระวังเก้าหนึ่งสี่เนาะพ่อเนาะ
สี่ แม่น ครับกับอันนั้นมองนี่มองมันเคยออกพอเคยฝันเทื่อหนึ่งมันออกหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้ารอบนั้นออก
ออกเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งครับ ครับ
หนึ่งเก้าห้าพ่อก็ยานมันลดก็ให้กั้นไว้แน่แปดห้า
อืม อ๋อ ให้ให้ระวังแปดหาไว้นำครับ
แม่น แปดห้าโตอันอยู่ในไฟเลี้ยวมันแปดเก้า
ครับ คือตื่นแล้วแล้วก็ไปเบิ่ง
ตื่นหลับไปเบิ่ง
ไอ้ย่านไฟเลี้ยวหายอีหลี
เออย่านหายอีหลีเป็นฝันนะ
ครับ
<laughs> นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
พ่อไปเบิ่งก็เห็นตัวเลขเนาะพ่อ ครับ
แม่น
สรุปแล้วก็คือว่าในรอบนี้พ่อวุฒิฝันเกี่ยวกับรถหกล้อที่ซื้อมาได้จักเดือนแล้วนะพ่อ รถคันนี้ได้ปีกว่าแล้วเนาะครับ
ได้ปีกว่าล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมรอบนั้นผมจำได้ว่าที่พ่อออกรถมาใหม่ๆผมมาเฮ็ดคลิปพ่อเนาะหกล้อ
แม่น
เลขก็ออก
ออกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เทื่อหนึ่ง
ไอไอเลขทะเบียนรถนะพ่อ
ทะเบียนรถมันออกหกหนึ่งสี่มันออกดูออกหลายเทื่อล่ะ
ครับ รอบนั้นเนาะ
แม่น
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับหกหนึ่งสี่ให้ระวังเก้าหนึ่งสี่ครับหนึ่งเก้าห้าก็ให้ระวังหนึ่งหกห้าไว้ด้วยครับแปดห้าแล้วก็แปดเก้าก็ระวังแปดหกไว้ด้วยครับสลับเลขหกกับเลขเก้านี่นี่ให้ระวังครับท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันพ่อวุฒิครับก็มีประมาณนี้ครับในรอบนี้ครับคุณพ่อวุฒิฝันว่ามีคนแก่แล้วก็เด็กสองคนครับมาเล่นอยู่ที่บ้านของคุณพ่อวุฒิครับแล้วก็เด็กก็ได้ถอด
ไฟเลี้ยวรถ
ไฟเลี้ยวรถหกล้อของคุณพ่อวุฒิไปครับ
ครับ
ข้างหนึ่งครับแล้วก็คนแก่ผู้หญิงครับมาบอกเนาะพ่อครับคุณพ่อวุฒิก็เลยว่าจะตีใส่ทะเบียนรถครับทะเบียนรถหกล้อครับก็คือตัดเอาแค่สามตัวเป็นหกหนึ่งสี่ครับแล้วก็หนึ่งเก้าห้าครับคุณพ่อวุฒิเคยฝันเกี่ยวกับรถคันนี้เลขเคยออกอ่าหนึ่งเก้าห้าเนาะพ่อ
แม่น ครับ
ครับแล้วก็คุณพ่อกันเพิ่มเติมก็คือแปดห้าแล้วก็เห็นตัวเลขอยู่ตรงที่ไฟเลี้ยวครับที่เด็กเขาถอดไปเนาะพ่อครับก็คือแปดเก้าครับท่านผู้ชมตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อวุฒิก็มีประมาณนี้ครับให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณพ่อวุฒิมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครัับครับพ่อ
แม่น คร บ